สำหรับคลิปนี้ก็มีผู้ถามมาบอกว่าพระอาจารย์ครับดูใจเต้นกับดูชีพจรหนึบหนึ่ง ถ้าเราดูไปนานๆมีผลเหมือนกันไหมครับ ผลอย่างหยาบๆนั่นเหมือนกันนะเราต้องแยกว่าใจเต้นกับชีพจรมันก็ในลักษณะเดียวกันนั่นแหละ ชีพจรกับใจเต้นลักษณะเดียวกัน แต่ใจเต้นเนี่ยเรามักจะดูไปที่ตรงในทรวงอกที่หัวใจเต้น นะ แล้วมันก็จะสัมพันธ์แล้วถ้าเราจับที่ข้อมือแบบว่ามีชีพจรหนึบหนึ่งหนึบหนึ่งตึ๊บตึ๊บตึ๊บหนึ่งหรือดูที่คออะไรเนี่ยที่เขาสังเกตว่าชีพจรยังอยู่ไหมเนี่ย ที่บริเวณใต้คางที่คอเนี่ยเขาจะจับชีพจรแต่โดยหมอแมะแล้วก็จะจับที่ข้อมือ หมอแผนจีนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลักษณะเดียวกัน แต่ใจเต้นเนี่ยแยกกับที่หัวใจแต่ชีพจรเนี่ยอาจจะแยกเป็นส่วนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราดูไปนานๆอย่างดูใจเต้นมันจะถ้าเรามองเห็นใจเต้นแล้วมันไม่ได้เป็นการที่เรียกว่าเราจะต้องไปกดไปบีบบังคับเราดูแบบสบายๆนะ ไม่ต้องไปบังคับมัน เพราะมันเต้นแรงเต้นค่อยเต้นเบาเต้นละเอียดเต้นชัดไม่ชัดยังไงเราก็มีหน้าที่ดูไปอันนี้ดูแบบสบายๆแต่ถ้าการดูชีพจรเนี่ยจะต้องเอามือจับ เอามือกดเห็นไหมมันเป็นการปรุงแต่งที่หนักขึ้นไปอีกหน่อยนึง ผลที่ได้ออกมาเนี่ยโดยอย่างหยาบๆแล้วไม่ได้มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก แต่ถ้าโดยละเอียดแล้วผลที่ต่างกันมันก็มีหยาบละเอียด นะตามที่ว่าเหตุเราประกอบเหตุเช่นใดผลมันก็จะออกมาเช่นนั้นมันจะอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ถ้าเราดูใจเต้นเนี่ยถ้าเราดูใจเต้นธรรมดาเนี่ยเอามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ย มันมีเกิดขึ้นเดี๋ยวแรงเดี๋ยวก็ค่อยเดี๋ยวก็เหมือนกับหายไป อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรากำลังดูใจเต้นอยู่มันตั้งแต่แรงๆจนกระทั่งมันเบาไวละเอียดไปเนี่ย มันคล้ายๆว่า มันเป็นธรรมชาติของมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ค่อยแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นสูงเดี๋ยวก็เป็นกลางๆเดี๋ยวก็ลง แต่ชีพจรเนี่ยมันจะสม่ำเสมอกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าเราจับที่ข้อมือเนี่ย เพราะนั้นการปรุงแต่งโดยอาศัยชีพจรเต้นเนี่ยถ้าเราดูใจเต้นไม่เห็นแล้วก็มาจับชีพจรก็ได้ มันเป็นการส่งเสริมกัน เหมือนกับว่าเราดูใจเต้นมานานๆแล้วมันเหมือนหายไปตามหาไม่เจอแต่สติเรายังดีเนี่ยเราอาจจะ ดูที่ความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือกำไม้กำมือนึบหนึ่งนึบหนึ่งนึบหนึ่งที่นิ้วนางสัมผัสอุ้งมือแล้วดึงมามันจะเหนียวนึบหนึ่งนึบหนึ่งเราก็ดูตัวนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นการดูไอ้นึบหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูเป็นจุด สมาธิมันจะรวมเป็นจุดแล้วก็ถึงกายนอกเลย มันจะมีพลังมหาศาลถ้าเราดูเนี่ย แต่ถ้าดูใจเต้นธรรมดาเนี่ย นะมันเหมือนกับเป็นการเสวยผลจากสิ่งที่ทำให้ใจมันเต้นแล้วเราก็มีหน้าที่ดูใจเต้นถ้ามันเต้นมาถึงกายนอกหัวใจเต้นตุ๊บๆเหมือนเราออกกำลังเหนื่อยๆเนี่ยมันก็ดูแล้วมันจะดึงสติได้ดีหน่อย แต่กรณีถ้าเราไม่สร้างเหตุต่อในใจเต้นก็ค่อยๆคลายไปตามเหตุตามปัจจัยและกรณีเราก็สติแล้วก็หายไปตามมัน เมื่อเต้นแรงแล้วก็มีสติ อยู่กับการเต้นแรงเมื่อเต้นค่อยแล้วก็มีสติอยู่กับการเต้นค่อยดูความรู้สึก แต่การดูชีพจรเนี่ยเมื่อใจเต้นมันเบาลงแล้วจนมองไม่เห็นเนี่ยเราสามารถจับชีพจรใหม่ นะแล้วก็จับที่ข้อมือแล้วก็บีบแล้วกดในทรวงอกแล้วแต่นะเพราะมีบางท่านสอนให้แนบ ในทรวงอกที่บริเวณอกหรือด้านหัวใจด้านซ้ายหรือกลางทรวงอกเนี่ยเอามือแนบลงไปแล้วจับชีพจรตรงนั้นก็ได้ นะเป็นฐานกายเหมือนกันหรือเราน้อมมาดูจับนึกนึกนึกนึงในนิ้วมือแล้วก็ดูความรู้สึกที่ปลายจมูก เพื่อไปกระตุ้นทำให้หัวใจนี่มันเต้นขึ้นมาอีกแรงขึ้นมาอีกแล้วเราก็ดูต่อไป พอมันแรงขึ้นมาสติของเราที่มันคล้ายๆว่าใจเต้นมันหายไปเนี่ยสติของเราฝึกมาดีมันจะไปรวมกับใจเต้นอันใหม่เนี่ยปุ๊บทำให้เกิดข้ามจากหยาบไปละเอียดได้เหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยเราดูไปนานๆมีผลเหมือนกันไหมแต่ถ้าดูไปนานๆแล้วต่อไปมันก็มีผลเหมือนกันนั่นแหละนะมันปราบ มันเห็นความแน่นเครียดโล่งเหมือนกันแต่ว่าการประกอบเหตุเนี่ย นะในส่วนของดูชีพจรเต้นมันส่วนมากมันจะอยู่ที่กายนอก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาสติอยู่กับกายนอกมากๆจนต่อเนื่องแล้วมันมีพลังแรงมหาศาลเลยความเครียดมันจะสูงมาก นะข้าพเจ้าดูเนี่ยเวลานั่นก็ดู สมมุติว่าเรานั่งหลับบนเก้าอี้ไม้หวายเนี่ย พอเข้าไปนั่งใหม่ๆเนี่ยชีพจรไม่มีมันหายหมดมันถูกสมาธิพวกอารมณ์ปัจจุบันในการทางโลกเนี่ยมันบังหมดมันเครียดมันอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ไปเอนแค่ว่าเอาข้อศอก นะก็วางไว้ที่ไอ้ที่วางแขนเนี่ยนะแล้วก็เอามือเนี่ยปิดสมมติว่าปิดหูซ้าย ไม่ให้ได้ยินเสียงภายนอกแล้วเราฟังเสียงชีพจรเต้นในหูของเรา ปรากฏว่าถ้าเราดูประกอบดูอันนี้มากๆนานๆปุ๊บนะความเครียดมันจะสูงมากแต่มันมีพลังมหาศาลที่จะให้ทำให้เข้าสมาธิได้ดีเพราะมันเหมือนกับสะกดบังคับ เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่ต้องปฏิบัติถึงกายนอกด้วยมันจะได้ควบคุมถ้าเราปฏิบัติที่ภายใน มากเราดูใจเต้นแล้วเราเห็นคมชัดไปเรื่อยๆแล้วเราปล่อยวางภายนอกแล้วเรานั่งได้ทนจริงมันก็ไปรู้เรื่องภายในเรื่องปรมัตถ์ แต่ถ้าเราน้อมซ้อนมาดูที่กายนอกนี่มากๆเนี่ยมันเหมือนความเครียดสูง มันมีสติที่จะบีบบังคับสมาธิจะบีบบังคับให้ทำให้เรื่องอื่นเนี่ยกระจุยกระจายไปได้เร็ว นะเพราะนั้นสองอันเนี่ยเราบอกพิจารณาเขาเรียกว่าเห็นชีพจรเต้น เขาเรียกกายในกายเป็นไปภายนอกบ้างหรือว่าใจเต้นเนี่ยกายในกายเป็นไปภายนอกบ้างจนกระทั่งปล่อยวางภายนอกเข้าไปสู่กายในกายเป็นไปภายในคือละเอียดวางกายนอกไปแล้วใจเต้นหายไปแล้วแต่มันมีความเกิดดับของจิตแล้ว ชีพจรเต้นก็เหมือนกันถ้าฝึกอย่างนี้นะ ถามว่าผลเหมือนกันไหมอย่างหยาบๆก็คือมันเหมือนกันมันละกิเลสได้มันมีสติสมาธิแล้วก็ละกิเลสได้เหมือนกัน แต่ขั้นตอนดำเนินการในการที่ นะที่จะ ทำให้เห็นความเครียดความอะไรเนี่ยมันอาจจะแตกต่างไปบ้างความโปร่งเบาอะไรเนี่ยเพราะว่ามันหนักอยู่ที่ ส่วนของภายนอกกับส่วนของภายใน ใจเต้นเนี่ยน้อมนำเข้าไปสู่ภายในได้ดีแต่ชีพจรเต้นเนี่ย มันกำหนด ให้เห็นภายนอกได้ดี ซึ่งเป็นตัวบังคับ จิตที่มันยังแส่สายให้มันอยู่ แต่ถ้าใจเต้นมันเบาไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะไปบังคับอะไรแล้วเพราะฉะนั้นกายนอกกายในเนี่ยบางทีเห็นคำในธรรมเห็นกายในกายมันไปภายนอกบ้างคือที่กายหยาบเห็นกายในกายไปภายในบ้างที่ส่วนละเอียด เห็นกายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างคือซ้อนหยาบซ้อนละเอียด แล้วก็ปฏิบัติแก้ไขกันไปอย่างนั้น